วิชาศิลปะ สาระนาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สอนโดย คุณครูบุษยมาศรุ่งแดงค่ะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องภาษาท่า ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ ในชีวิตประจำวันทุกวันนี้ มนุษย์เราใช้ท่าทางประกอบการพูด หรือบางครั้ง มีการแสดงสีหน้าความรู้สึกเพื่อเน้นความหมาย ด้วยในทางนาฏศิลป์ ภาษาท่าเสมือนเป็นภาษาพูด โดยไม่ต้องเปล่งเสียงออกมา แต่อาศัยส่วนประกอบอวัยวะของร่างกาย แสดงออกมาเป็นท่าทาง โดยเลียนแบบท่าทางธรรมชาติ เพื่อให้ผู้ชมสามารถเข้าใจได้ ท่ารัก ใช้มือทั้งสองข้างไขว้กันนะคะ วางทาบลงบนบริเวณฐานไหล่ค่ะ หรือที่หน้าอกนั่นเอง ท่าอาย ใช้มือซ้ายวางแนบไว้ที่ข้างแก้ม เอียงศีรษะเข้าหามือนะคะ ท่ายิ้ม จะใช้มือซ้ายจีบไว้ที่ปาก ส่วนมือขวาจีบหงายอยู่ระดับสะเอวค่ะ ถ้าเสียใจหรือทุกข์ใจ ใช้มือทั้งสองข้างไขว้ประสานกัน โดยฝ่ามือทั้งสองวางทาบระดับหน้าท้องใกล้ๆกระดูกเชิงกราน แล้วก้มศีรษะลงเล็กน้อยค่ะ ท่าโกรธ ใช้มือด้านใดด้านหนึ่งถูที่อก แล้วดันมือไปข้างหน้า หรือถูที่ข้างใบหู ตึงมือลง พร้อมกระทืบเท้าค่ะ ท่าร้องไห้ เป็นการใช้มือซ้ายแตะที่หน้าผาก มือขวาจีบหงายที่ชายพก พร้อมสะดุ้งตัวขึ้นเหมือนกำลังสะอื้น แล้วจึงใช้นิ้วซ้ายแตะที่ในตาทั้งสองข้าง เหมือนกำลังเช็ดน้ำตา ท่าปฏิเสธ ใช้มือข้างใดข้างหนึ่ง ตั้งวงตึง หน้าระดับสะเอว และสั่นปลายนิ้วไปมาช้าๆ พร้อมกับส่ายหน้าค่ะ ท่าเธอ ท่านี้จะใช้กับบุคคลที่มีอายุเท่ากันหรือน้อยกว่านะคะ ปฏิบัติได้โดยใช้มือชี้ ในลักษณะตะแคงไปทางบุคคลที่เรากล่าวถึง ท่าท่าน ท่านี้จะใช้กับบุคคลที่อาวุโสกว่า หรือบุคคลที่สูงศักดิ์กว่า เป็นการใช้มือข้างใดข้างหนึ่ง โดยใช้ส่วนทั้งหมดของฝ่ามือในลักษณะของการตะแคง ส้นมือระดับศีรษะ นิ้วเหยียดตึงให้ปลายมือส่งไปสู่ผู้ที่กล่าวถึง ท่าที่โน่น ใช้มือข้างใดข้างหนึ่ง ชี้สูงระดับสายตา มืออีกข้างอาจจีบส่งหลัง หรือเท้าสะเอว ก้าวเท้าไปข้างหน้า มองตามมือ ท่าฉัน ใช้มือซ้ายจีบไว้ที่อก มือขวาจะเท้าสะเอว หรือจีบส่งหลังก็ได้นะคะ เท้าจะก้าวหน้าหรือยืนในท่าผสมเท้าดังรูปค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนรู้ภาษาท่ากันเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมทบทวนท่านาฏยศัพท์ของสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะคะจำได้ไหมคะ การจีบหงาย จีบคว่ำ ตั้งวง มีตั้งวงบนวงกลางและวงล่าง อย่าลืมกันนะคะเด็กๆ งานที่มอบหมายในวันนี้ ให้นักเรียนลอกข้อความนี้ลงสมุดค่ะ ภาษาท่าคือการแสดงท่าทางเพื่อสื่อความหมายแทนคำพูด กิริยาท่าทาง อิริยาบถและอารมณ์ เราสามารถฝึกหัดแสดงท่าทางนาฏศิลป์ได้ ดังนี้ การแสดงท่ามอง การแสดงท่าโกรธ การแสดงท่าดีใจ การแสดงท่าปฏิเสธ และการแสดงท่ารักเป็นต้นค่ะ